ทรงสร้างนิทานเปอร์เซียฉบับหลวงพงศาวดารรามันพงศาวดารจีนเป็นมรดกชาติวรรณกรรมแปลชิ้นเอกที่ตกทอดเป็นมรดกของชาติมาจนถึงทุกวันนี้หลายเรื่องล้วนเกิดจากพระราชดำริและพระอัจฉริยภาพในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพระองค์ทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ให้สร้างขึ้นไว้ เพื่อประโยชน์สำหรับพระนครและอนาราษฎรและด้วยพระอัจฉริยภาพพระปรีชาญาณอย่างลึกซึ้งด้านอักษรศาสตร์และรัฐศาสตร์จึงทรงเลือกวรรณกรรมของชาติต่างๆที่ได้รับยกย่องว่าแต่งดีมาให้นักปร,รา์ราชบัณฑิตมาร่วมกันแปลแล้วแต่งเป็นฉบับหลวงที่ดีพร้อมทั้งเนื้อเรื่องสำนวนความไพเราะ ชันทะลักทั้งร้อยแก้วและร้อยกรองที่ทรงยกย่องว่าเป็นนิทานแฝงคติสอนใจซึ่งได้รับความนิยมนำมาพิมพ์ใหม่เช่นวรรณกรรมเปอร์เซียเรื่องสิบสองเหลี่ยมเคยมีต้นฉบับแปลมาแต่ครั้งกรุงเก่าทรงโปรดให้รวบรวมเป็นต้นฉบับเก็บไว้ใกล้พระองค์ตั้งแต่ปีแรกของการครองราชสมบัติทรงยกย่องว่าเป็นนิทานคติสอนใจ ให้ตั้งมั่นในศีลธรรมและความชั่วสมัยต่อมามีผู้ประพันธ์ใหม่เป็นร้อยกรองตั้งชื่อว่านิทานอิรานราชธรรมและลิลิตอิรานราชธรรมเรื่องพระเจ้าราชาธิราชทำศึกกับพระเจ้าฝรั่งมังค้องเป็นมหายุทธสงครามในพระราชพงศาวดารรามันแปลจากภาษารามันเป็นภาษาไทย ซึ่งเคยมีผู้แปลถวายสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหานาฏนั้นทรงสังเกตพบว่ายังมีความแปลกจากที่เคยทรงฟังมาแต่ก่อนจึงทรงโปรดให้เจ้าพระยาพระคลังหนเป็นหัวหน้าคณะเรียบเรียงขึ้นใหม่เป็นคติธรรมบำรุงสติปัญญาไปภายภาคหน้าในตอนปลายรัชการ มีวรรณกรรมแปลจากพงศาวดารจีนเพิ่มขึ้นอีกสองเรื่องคือเรื่องไส้หั่นและเรื่องสามก,ก๊กเรื่องไส้หั่นทรงโปรดให้สมเด็จพระเจ้าหลานเธอกรมพระราชวังบวรสถานพิมุกหรือกรมพระราชวังหลังทรงอำนวยการแปลจากนิยายอิงประวัติศาสตร์ของจีนสมัยราชวงศ์ฮั่นชื่อว่าไส้หั่นทงซกเอี้ยนหนี แปลว่าประวัติศาสตร์ยุคไซหันสำหรับสามัญชนส่วนเรื่องสามก๊กเป็นวนรรณคดีเอกของจีนเล่าเป็นนิทานนำมาแสดงงิ้วรู้จักกันแพร่หลายมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถังจนถึงสมัยราชวงศ์หมิงล่อก,กวนตรงนักปราชญ์จีนชาวเมืองฮั่นจิว๋วแต่งเป็นหนังสือขนาดยาวถึง120ตอนพระบาทสมเด็จพ,พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงโปรดให้เจ้าพระยาพระคลังหนแปลเป็นภาษาไทยได้รับยกย่องว่าเป็นเสมือนตำราพิชัยสงครามฉบับสมบูรณ์ประมวลสศพวิชาทั้งกลศึกกลยุทธกลอุบายและที่สำคัญคือการดูลักษณะของคนอย่างทองแท้วรรณคดีที่พระองค์ทรงโปรดให้แปลเหล่านี้ได้กลายมาเป็นเพชรน้ำเอกประดับวงวรรณคดีไทยสืบเนื่องมา นับเป็นพระอัจฉริยภาพและพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช